สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่าน ที่มักในการเลี้ยงการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับ เช้าวันนี้ก็มาพบกับผมเพื่อเก้าครับ ออกหมายครับต่อนก หมายเมื่อก็จะเป็นหมายโต มีอ่างคำหนึ่งคู่ทนๆนะครับ มาเก๋มือใหม่ครับมันนี้ ให้เบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆครับหมายนี้คักครับ มาเมื่อกี้ขันนองอยู่ครับอยู่ในแถวนี้แหละ ยังอยู่อยู่ครับได้ยินเสียงอยู่ครับแต่สิลงมาเท่านั้นแหละครับ ผมจะอยู่นี่นะครับผมจะอยู่มองเก้านี่ครับ นกก็จะลงพีเดี๋ยวมันบ่อลงครับมองหัน เดี๋ยวรอสักครู่ครับ ให้เบิ่งบรรยากาศโดยรวมทุกคนครับเช้าๆก่อนจะปล่อยนกปล่อยหนู นกป่าเริ่มคึกเลยครับฝนหญ้าตกได้หลายมือนะครับ ตกกับตกบุแห้งครับสวงนี้ ก็เริ่มมีหญ้ามีอย่างกินแล้ว โอเคครับบัวหลายยายห้างนะครับปล่อยนกก่อนครับ มาแล้วครับตัวหนึ่งครับ ไปแล้วไปแล้ว โอเคครับลงนกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับมากับบักสิงห์นครครับมัน โอ้ยมาตันหญ้าอยู่หันอาจารย์จักสิแนวใดเด้อครับแล้วลุ้นไปพร้อมๆกันครับนกป่าสีห่าวสีลงอยู่บ่ มาลุ้นตัวคู่อ่างนะครับ นกแถวนี้มีแต่ตัวคู่ดีๆครับคู่เนื้อ คู่ติดคู่โต้เลยครับ มันยัง เหลียวด้วยนกเขา นกเขาครับนกเขา มาแล้วครับมาแล้วจับตัวได้เลย จับกกเกียงครับ สิลงบ่ สิขันสิสู้นกต่ออยู่ โอ้สู้อยู่ครับตัวนี้เรียกแล้ว เสียงกลางขึ้นไปง่ายไปแล้วครับตัวนี้ เรียกอยู่นี่ครับ เถียงดูครับมีลุ้นครับมีลุ้นแบบ ลงบ่ลงกับมากับเถียงอะไรกันยังใครได้ครับ มีเฮงนะผมไปไหนพี่โอ้เป็นตาโตเนี่ย นี่มามิดสมม้อยโอ้บ่ได้ลุ้น สิลงหมดเท่านั้นนะ ลุ้นครับลุ้น บักสิงห์นครกำลังดึงเอาอยู่ครับ เป็นชั่วโมงครับเพื่อสิมาตัวนี้ตัวสู้ เข้าออกไปสิม่วนอยู่ครับ โหเอาแล้วลงว่ะ แต่เรียกกับนกป่ายังบ่ทันได้คู่จักเทื่ออยู่ครับตัว นี่เสียงมันนะครับ นกป่าใจแข็งแท้บ่ยอมลงเลยครับเหนียวมันติดกาวแท้ มีแต่เรียกครับบ่มีคู่ตัวนี้ มันอยู่ต้นนี้ครับนกป่า อยู่ต้นจิกนี่ครับเรียกอยู่ต้นนี้นะ จากอยู่งาได้บิดเข้าแถวนี้แล้วครับต้นจิกทางหลังต้นเสือกนะครับ ลุ้นเบิ่งครับสัก30 นาทีบ่มีอะไรกับเมื่อครับ กำลังลงครับมันจะลงมั้ง ลงนะครับลงแล้วลงแล้ว ลุ้นครับมันจะเข้ามาอยู่ครับลุ้น เอ้าเล่นหนีครับโอ้ย นกป่าผู้สู้ครับไป ลุ้นครับลุ้นเข้ามาสู้นกต่ออยู่ ยังจะแกจักตื่นอยู่ครับ เอ้าไปซ้ำครับ โอ้ มาอยู่พี่ครับ ที่ซูมกันครับ พี่ โอ้ นกป่าโมสู้ครับโมใจ เนี่ยสิเมดหวังนะครับมันอยู่ได้แล้วตัวหมายก็จะเหี้ยกันไดครับ ว่าสิมานำนกคูหลายๆนะครับ หนีไปแล้วนกป่าก็ได้โอ้ยไปทางไหนแล้วย่างงมไปทางที่บังโคกไม้นะครับ นกสิงห์นครดึงเอาจะลงครับ เบิ่ง ลงมาแล้วย่างครับว่ามันบินไปซ้ำโอ้ขี่ยานเลย ลุ้นไปครับบางเทื่อมีตัวกามาครับ ตัวนี้ก็คือสิบกเข้าแล้วผมเบิ่งหนีไปแล้ว มาแล้วครับลงแล้วครับตัวนี้ลงมาแล้ว มาแล้วครับ ตัวอ้างมาแล้วครับตัวไม้มา ลงนี่ครับ ลงแถวๆนี้แล้วครับ มาบินมาลงเลยครับนึกว่ามันเหี้ยแล้วครับ เดี๋ยวลุ้นกันครับ มันจะออกมาหาบักสิงห์นครครับ กำลังสีมือครับตีตะไลมาตะใสบุมาลงเลยครับ มันสิเข้าไปอยู่บ่ครับ โอ้ยรถผัดมาป่ะนี้โอ้ยตายห่าเลยบัด คนผัดมาแล้วอาจารย์เอ้ย นกตัวใหม่ก็มาพอดีคนก็มา มาหาที่ซี่ป่ะนี้โอ้ย จบข่าวอยู่หรอกครับ ตายห่าเลยบัดนี้ ลุกอย่างใหญ่คนมาครับ โอ้ย เสียดายครับเสียดาย จากมันลักขึ้นแล้วบอกเลยได้ คนมาหาขี้ซี่ครับ ขึ้นต้นไม้แล้วผมการตะเลียวเบิ่งไว้ คนมาหาขี้ซี่ โอ้ สรุปแล้ว ตัวสาม ตัวนกที่ว่าคู่เนื้อมีอ่างคำหนึ่งนะอาจารย์ เป็นนกสามกุกเด้อครับเด้อ นี่ เสียงมันขัดโยนอยู่นี่ครับ มันอยู่ทางนี้ครับ มาเลยครับเหมือนนี่ตีตะไลมาเลยครับ ความมานี่ก็ลงปุ๊บกับคนก็มาเก็บขี้ซีมาขึ้นขี้ซีทิ่มไม้เต้ามนกก็บินขึ้น กกไม้ก็ ออกไปเลยครับโอ้ยผมก็นั่งลุ้นโอ้ยเสียดายครับลงมากับคู่ ได้ยินเสียงคู่อยู่ยกสองยกหมดแล้วครับ นี่เสียงมันครับฟังเอาครับ นี่บ่ครับ สามกุกเต็มครับ เดี๋ยวมานำใหม่ครับ เดี๋ยวไปอยู่ผาปุ้นครับบัดนี้โอ้ย เสียดายครับโอเคครับ วันนี้ก็ทำการปิดคลิปแล้วครับหึงนะครับชั่วโมงกว่าครับนั่งอยู่นี่เพื่อมันสิมาผมนึกว่าเขาไดไปแล้วยังบ่ทันไดครับ นกมันอยู่โซนทางบุญครับเดี๋ยวจะไปใส่ทางบุญครับบัดนี้ ตัวนี้มันเป็นหม่องลอยโต้พอดีครับ มื้อนี้ตากระต้อนกเขาใหญ่ก็สิได้อำลาจากพี่จากน้องจากอาจารย์ทุกผู้ทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ครับ โอกาสหน้าฟ้าใหม่ก็สิออกโตนกโตหนูให้พี่ให้น้องให้อาจารย์เบิ่งอีกคือเก่าคือเดิมครับ เดี๋ยวจะมาตามตัวสามกุก คู่เนื้ออ่างคำหนึ่งเลยนะครับ นกตัวนี้เบิ่งมันสิลงมาอยู่แต่มื้อนี้ก็ลงมาแล้วครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ให้เป็นกำลังใจ ให้อีตากะเต๊าะจะได้เฮ็ดคลิปดีๆมีสาระให้พี่ให้น้องให้อาจารย์ พอได้แบ่งปันนกแบ่งปันหนูให้พี่ให้น้องครับผู้ใดสนใจมักนกแนวใดก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะลองมาเบิ่งนี่ครับตัวนี้มื้อนี้ผมกับบักสิงห์นครก็ ถือว่าเฮ็ดได้อยู่ครับแต่มันมีไอ้อุปสรรคไปหน่อยครับมื้อนี้เดี๋ยวขออำลาพาจากพี่จากน้องไว้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าครับ EP นี้เฮลครับผมสวัสดีครับ